การรอคอยในเรื่องใดใกล้จะเป็นจริงขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ ห้าเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน ควีนถือเหรียญพลังงานของคนธาตุดิน เด็กถือเหรียญพลังงานของคนธาตุดินหนึ่งดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุมแล้วก็ The Chariot พลังงานของคนราศีกรกฎ มีพลังงานของคนธาตุดิน คนธาตุลม ราศีกรกฎ เป็นคนที่สู้ไม่ถอยมากๆนะคะ อึดถึกทน มีความพยายาม มีความอดทน มีความใจเย็น หนักแน่นมั่นคง ตั้งใจขยัน เลือกที่จะทำอะไร ตัดสินใจที่จะทำอะไร ไปจนสุด ทำจนสุด ไม่ยอมแพ้ แม้จะพบเจอปัญหาอุปสรรคอะไรก็ตามนะคะ พลังงานของคุณในตอนนี้เหมือนกับว่า เหมือนคุณลงทุนทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เอาเงินเก็บเงินออมของคุณออกมาลงทุนด้วยเลยนะคะ เรามาดูกันนะคะว่า การรอคอยในเรื่องใดใกล้จะเป็นจริงนะคะ คุณรอคอยอะไรอยู่นะคะ การรอคอยอะไรที่ใกล้จะเป็นจริงนะคะ การสื่อสาร ความพยายาม ความอดทน สิ่งที่คุณลงแรงลงทุนไปนั่นเองนะคะ ความตั้งใจของคุณนะคะ ความเจ็บปวดความเสียใจนะคะ การซ่อมแซมก็ได้นะคะ การเปลี่ยนแปลงนะคะ หากว่าคุณลงทุนไปกับอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มีการทำลายด้วยนะคะ แล้วก็มีการต่อเติม มีการสร้างใหม่ มีการรีโนเวทด้วยนะคะ เหมือนกับทำลายของเดิม พังของเดิม สร้างของใหม่ขึ้นมานะคะ ในพลังงานที่ขึ้นมาเนาะ เรามาดูกันนะคะว่าการรอคอยนี้จะเป็นยังไงนะคะสามเหรียญนะคะ พูดคุยนะคะ เจรจา network คู่ค้า คู่ลงทุน แก้ไขปัญหานะคะ วางแผนนะคะ ลงมือทำนะคะ หนักแน่นมั่นคงนะคะ ความเป็นผู้ใหญ่ ความมีเหตุผล หน้าที่การงานก็มั่นคง การเงินก็มั่นคงนะคะ การเงินไม่ติดขัดชีวิตดีนะคะ แล้วก็อำนาจในการตัดสินใจนะคะ การแก้ไขปัญหา พลังงานที่ขึ้นมาหากว่าคุณลงทุนทำอะไรใหม่นะคะ ใช้เงินทุน ใช้เงินเก็บเงินออมลงไปตรงนั้นค่อนข้างเยอะ โดยเฉพาะอะไรที่เกี่ยวกับการรื้อของเก่าสร้างของใหม่นะคะ สิ่งนั้นกำลังจะสำเร็จนั่นเองนะคะ สิ่งที่คาราคาซังทำไม่เสร็จสักที ใกล้จะเสร็จแต่ก็ยังไม่เสร็จนะคะ หรือว่าอาจจะเหลือการตกแต่ง connection คู่ค้าของการเจรจานะคะ ใกล้จะปิดดีลใกล้จะจบงานแล้ว ใกล้จะส่งงานแล้วมากๆนะคะ การรอคอยนั้นกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณแล้วก็หากว่า กิจการนี้งานนี้ได้ ดำเนินไปอย่างเต็มที่นะคะ การเงินจะเข้ามาอย่างเต็มๆเลยนั่นเองนะคะ คิงถือไม้ The Emperor คิงถือดาบแล้วก็เก้าเหรียญนะคะ เงินเข้ามาค่อนข้างสะพัดมากๆนะคะ แล้วก็หน้าที่การงานของคุณ สิ่งที่คุณทำในตอนนี้จะมั่นคงมากๆด้วยนะคะ มีลูกค้าประจำที่แวะเข้ามาหาคุณตลอดด้วยนะคะ พลังงานค่อนข้างชัดหากว่าคุณทำกิจการใหม่ลงทุนทำกิจการอะไรบางสิ่งบางอย่าง เปิดร้านใหม่รีโนเวทร้านนะคะ ปรับปรุงร้านตกแต่งเพิ่มเติมนะคะหากคุณอยากรู้ว่าคุณจะคืนทุนได้เมื่อไหร่นะคะ อีกไม่นานนะคะ คุณจะนอกจากจะได้ทุนคืนแล้วกำไรก็จะได้มาเป็นกอบเป็นกำมีลูกค้าประจำเข้ามาไม่ขาดสายเลยนั่นเองนะคะ แต่หากว่าคุณไม่ได้ลงทุนทำอะไร แต่มีแผนการที่อยู่ในใจที่อยากต่อเติมปรับปรุงซ่อมแซมบ้านนะคะ อาจจะมีสมาชิกใหม่เข้ามาในครอบครัวนะคะ ก็มีเกณฑ์มากๆว่าการรอคอยนี้กำลังจะเกิดขึ้นจริงนั่นเองนะคะ